สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Hacker Tycoon กันนะครับผมสำหรับแมปนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่า Tycoon ก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เป็นอีกแนวหนึ่งที่ดูดพลังงานพอสมควร <laughs> คือแมปมันไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ ก็แค่ได้เงินมาก็ไปอัปเกรดได้เงินมาก็ไปอัปเกรดอะไรประมาณนี้แต่แบบนี้จะแปลกไปกว่าครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเป็นนักแฮกเกอร์กัน จะต้องเป็นนักแฮกเกอร์ที่เก่งที่สุดในเกม Roblox ให้ได้ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหมันมีเพียบหมดเลยครับ เอาเป็นว่ายังไม่ต้องมาสนใจแล้วกัน เราไปดูที่ตัวช่วยสอนเล่นกันดีกว่ายินดีต้อนรับสู่ Hacker Tycoon ถ้าพร้อมแล้วก็ไปนั่งตรงที่เก้าอี้ได้เลย ซึ่งก็คือเก้าอี้ตรงนั้นนะครับเป็นเก้าอี้ที่ใหญ่มากๆฮะโอ้โหแล้วนี่คือคอมแฮกเกอร์เนี่ยโอ้โห ยี่ห้อ ยี่ห้อผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช่เลยฮะ น่าจะเก่าน่าดูเพราะว่าขึ้นเหลืองแล้ว ถ้าใหม่ๆนี่มันจะขาวๆใช่ไหมเออ ส่วนเงินที่ผมมีเป็นแสนเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ก็คือผมเข้ามาทดสอบกราฟงกราฟิกภายในเกมอะไรพวกนี้แล้วเงินมันก็ขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ จนไปถึงหลักแสนแล้วเลเวลผมมันก็ขึ้นด้วยนะยี่สิบสาม <laughs> ขึ้นเร็วจัด อ่ะขั้นตอนแรกเราก็ต้องนั่งที่เก้าอี้นะครับ แล้วก็ต้องเปิดคอมใช่ไหมเข้าไปนั่งก่อนละกัน โอเค กดตัว E เพื่อใช้คอมพิวเตอร์จัดไป ว้าว What โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ Hacknet หนึ่งจุดสาม Contact Easy มี Normal Hard Insane Easy Contact Tag สาม Full Time สี่สิบห้า วินาที โอ้โห อะไรเต็มไปหมดเลย โอ้ย ขนาดนี้เลยเนี่ย เออมันไม่ใช่ tycoon ธรรมดาแล้วเนี่ย แล้วไอ้ Objective ที่ผมจำเป็นไหมต้องต้องอ่านไหมแป๊บหนึ่งนะ ผมก็เก่งอังกฤษซะด้วยดิ Objective อันนี้ก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปแทรกซึมภายในอาคารสักแห่งหนึ่งครับของ Data Fortress Innovation แล้วก็บลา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 ภารกิจของคุณคือการนำทางการป้องกันความปลอดภัยทางไซเบอร์ ใช้ประโยชน์จากช่องโหว่และดาวน์โหลดข้อมูลที่เป็นข้อมูลภายในอะฮะ อ๋อ ก็คือเอาง่ายๆครับ เราต้องไปขโมยข้อมูลจากในบริษัท Data Fortress Innovation โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Start อ่า what อ่า สีเชื่อมสีให้ตรงกันนะครับ เรียบร้อย Connect แล้ว โอ้ตึ๊บค่อยๆนะครับ ค่อยๆ เอาทีละจุดแล้วกันเนาะไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่อ่าดาวน์โหลด ต้องรอให้เต็มก่อนใช่ไหมอ๋อ กดเพื่อเร่งได้ โอเค เรียบร้อย เราได้ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ Continue เรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขอไปปิดเสียงเพลงก่อน อ่า เปิดที่เมนูการก่อสร้าง แล้วก็ทำการสร้างเมนูก่อสร้างตรงนี้ กดเข้ามา ตกแต่งภายในบ้านได้ด้วยครับทุกคน เมื่อกี้ยังทึ่งอยู่เลย ผมนึกว่าต้องไปแถวๆใกล้ๆบริษัทไม่ใช่นะครับ นั่งแฮกจากในคอมได้เลย มันก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้น ให้ผมสร้างอะไรสักอย่างใช่ไหมผมมีอยู่ สองแสนสี่ เยอะจัดนะครับ อันนี้คือคอม โอ้พวกคอมแต่ละตัวนี่มีการใช้งานด้วยครับ อย่างเช่นของผมที่ใช้อยู่เนี่ยก็เป็น Philosophical การใช้งานอยู่ที่ หก มันหมายถึงอะไรอะใช้งานได้ หก รอบเหรอ ผมเข้าใจถูกป่ะ ไม่แน่ใจ แต่เป็นว่า ในเมื่อเราเป็นแฮกเกอร์ใช่ไหมสภาพแวดล้อมจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แหละเท่าที่ผมเคยเห็นมาแต่ว่าคอมจะต้องแรงไว้ก่อนผมมีอยู่ สองแสนห้าหมื่น เอาได้ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ Quiet การใช้งานอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เจนอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ อันนี้น่าสนใจมากๆเอามาเลยแล้วกันวางใกล้ๆคอมตัวเก่าของผมไปเลยตึ้งเรียบร้อยฮะเงินหายอย่าง <laughs> โอ้แล้วดูเงินครับเงินต่อวินาทีของผมก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย ต่อวินาทีเยอะจัดแล้วสีเขียวๆข้างบนคืออะไรหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับสองร้อยคือการใช้งานใช่ปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้ทุกคนดูแป๊บเดียวเงินผม สามแสน โอ้โหจะคืนทุนแล้วเนี่ยไม่สิมันกำไรแล้วเนี่ย <laughs> การใช้งานอันนี้อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบสองบวกกับอันแรกของผมคือหกก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ๋อก็คือการใช้งานนี้เหรอแสดงว่าเราจะมีคอมกี่ตัวก็ได้การใช้งานก็จะเพิ่มขึ้นแล้วมันแล้วการใช้งานบวกอะไรค่อยว่ากันแสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องมีคอมตัวเดียวก็ได้ครับเอาคอมที่ดีที่สุดมาวางไว้เยอะๆเพื่อเพิ่มการใช้งานแล้วเซิร์ฟเวอร์ล่ะโอ้มีเซิร์ฟเวอร์ด้วยเอาแบบตัวท็อปไปเลยอยู่ไหนเนี่ยแป๊บๆเงินผมก็ <laughs> มหาศาลมั่งคั่งเอาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมซื้อได้เนาะ เจ็ดแสน กว่า Historic ความจุอยู่ที่เจ็ดร้อยสองผมจะเอาตัวนี้เลยแล้วกันนะเอาไปวางไว้สักมุมห้องเลยมะคือผมช่วงแรกขอยังไม่จัดอะไรนู่นนี่แล้วกันเนาะค่อยๆไปทีละ step วางตัวนี้ไปตึ้งหนึ่งที่เรียบร้อยอ่ามันบวกความจุใช่ไหมอ๋อนี่ไงความจุตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับจากตอนแรกสองร้อยโอเคผมเริ่มเข้าใจแล้วปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวแสดงว่าเราจะวางคอมเกินกว่าจำนวนความจุไม่ได้งั้นเดี๋ยวผมเซตห้องเลยแล้วกันเนาะน่าจะน่าจะได้อยู่ความจุเซิร์ฟเวอร์ผมจะแบ่งเป็นสัดส่วนแบบนี้แล้วกันวางคอมเนี่ยประมาณสามส่วนสี่แล้วเซิร์ฟเวอร์ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ก็คือผมจะแบ่งตามประตูนี้เลยฮะประมาณเส้นตรงนี้ตืดตืดตรงนี้จะเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์แล้วนอกนั้นก็จะเป็นในเรื่องของคอมพิวเตอร์อ่าเซิร์ฟเวอร์ผมวางไว้ตรงนู้นเดี๋ยวผมย้ายยังไงแป๊บหนึ่งนะ ถามจริงผมย้ายไม่ได้เหรอเอาจริงนะเนี่ยผมกดย้ายไม่ได้ได้แต่ขายอะ นี่ไงไปซะแล้วเงินเมื่อกี้นี้วางแล้ววางเลยเหรอโอ้โหแย่จังผมอยากย้ายตอนนี้ผมเข้ามาดูในส่วนของที่เก็บนะครับซึ่งมันมีคอมพิวเตอร์อยู่อีกสองตัวด้วยกันเป็นเป็นตัวรุ่นแรกเลยแต่ว่าไอ้ตัวที่ผมวางไปแล้วมันไม่มีแฮะท่านั้นผมก็คงจะต้องขายอย่างเดียวแล้วมั้งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งอ่าอ่าคอมตัวแรกผมคงไม่ได้ใช้อะไรแล้วล่ะเดี๋ยวผมขายไปเลยแล้วกันเนาะโอเคแล้วก็ไอ้ตัวที่ผมวางไปตรงเนี้ยเดี๋ยวผมขายไปด้วยแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกครับผมจะวางเป็นสัดส่วนเนาะก็เอาตามนั้นแล้วกันเพราะว่าเงินตอนนี้ผมมีอยู่เพียบเลยครับอันนี้มันขายหรือว่าทิ้งเนี่ยลองกดดูปุ๊บทิ้งไปเลยใช่ไหมเนี่ยอยู่ในกระเป๋าผมปะขอให้อยู่แล้วกันอ๋ออ๋ออ๋ออยู่อยู่ไอ้ไอ้กดรูปถังขยะคือไม่ได้ทิ้งนะครับแต่ว่าเอามาไว้ในส่วนของที่เก็บของเราแล้วทำไมต้องเป็นรูปถังขยะล่ะเนี่ยใครจะกล้ากด <laughs> เออเอาไปไปเอาไปวางนะครับเอาเป็นสัดส่วนเลยเนาะตรงนี้หนึ่งที่อ่ามาตอนนี้เงินผมอยู่สองล้านแปดจัดไปฮะคอมตัวแรงที่สุดได้แค่ตัวนี้ครับซีลีนใช่ป่ะช่างมันตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมไปดูตัวที่ท้ายที่สุดเลยแล้วกันเนาะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงโอ้โห ผมก็นึกว่าอัตราเงินที่ผมได้เนี่ยก็สูงแล้วนะสามล้านแล้วเนี่ยตอนนี้แล้วดูตัวที่สูงสุดครับดีๆ what อะไรเนี่ยลืมไปว่าเกมมันเป็นแนว tycoon หลักหน่วยเงินเนี่ยไปแบบมหาศาลแล้วงั้นก็เอาแบบเจียมเนื้อเจียมตัวแล้วกันเนาะเอาตัวนี้มาตัวนี้มาแล้วก็วางไว้ตรงนี้สวยงามครับปิดไปเลยเงินเหลือน้อยละเก้าอี้มันจำเป็นไหมเนี่ยแล้วมันไม่ได้ช่วยเพิ่มอะไรสักเท่าไหร่อ่าเอาตัวที่ดีมาเลยแล้วกันใช้ล้านหนึ่งเลยเนี่ยโหเก้าอี้อ่าเอามาเอามาเก้าอี้ยิ่งดีก็จะช่วยในเรื่องของการทำงานจริงไหมครับอ่าตัวเอาแค่เอาแค่คอมที่ผมใช้แล้วกันเนาะตัวนี้ปะสวยงามฮะอย่างอื่นเดี๋ยวผมค่อยไปดูที่หลังแล้วกันเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแฮกเกอร์เพิ่งเห็นอ๋อ ช่วยเพิ่มเงินฮะก็เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างเช่นคนนี้ก็จะเพิ่มอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาหนึ่งคนฮะวางบนเก้าอี้ด้วยโอเคโอเคโอเคงั้นอ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโย เป็นไงบ้างเพื่อนตัดสินใจมาทำกับบริษัทของเราแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วกันนะจ้างมาแพงเลยซะด้วย <laughs> เอามาฮะเดี๋ยวเรามาแฮ็กกันดีกว่าสำหรับคนนี้เปลี่ยนคนใช่ไหมอ่าใช่ใช่ใช่เปลี่ยนคนเปลี่ยนบริษัทด้วยเป็นเกี่ยวกับคริปโตนะครับอ๋อ normal ผมก็ใกล้ได้แล้วดิต้องทำ contract อีกหนึ่งให้เสร็จจัดไปฮะโอ้เป็นการแฮ็กที่ <laughs> ดูดุกดิกดุกดิกเอออันนี้อะไรเนี่ยอ่าแป๊บนึงนะต้องเริ่มจากอ๋อเรียงเรียง L Q Q C C โอเค เสียเวลาตรงนี้ฮะดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลด เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจได้เงินมาจำนวนสี่ล้านกว่าฮะโอ้โห สูงกว่ารอบแรกนี่หลายเท่าตัวเลยนะครับ contract แรกเสร็จแล้วเราไปทำ contract ที่สองกันอันนี้ก็น่าจะยากขึ้นแหละเนาะโอ้ถ้าทำสำเร็จนิดได้มาแปดล้านเก้าแสนจัดไปฮะ ความยากเท่าเดิมไม่ได้ยากอะไรตรงนี้นะ อ่ามาดูกันว่าอันที่สองอ๋อโอเคเรียงเลขจัดไป easy มาขอยากๆหน่อย โอ้ยเหมือนเดิมอีกแล้วแต่มันเป็น normal ดิใช่ไหมมันน่าจะมีภารกิจเพิ่มขึ้นมานะคิดว่า จริงด้วยเดี๋ยวนะอะไรเนี่ยจับคู่เหรอโอ้ยดีที่ทันดาวน์โหลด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 เอ้ยโอเค มินิเกมที่ให้เราทำเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับก็เพิ่มมาอีกหนึ่งมินิเกมเนาะระดับ hard ก็อีกสอง contract อ่าทำเลยแล้วกันเนาะไปแบบไวๆเลยเรียบร้อยฮะ contract ระดับ hard ระดับ hard นี่ได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยว ยี่สิบสามจุดแปด ล้านเลยครับมีมินิเกมที่เราต้องทำอยู่ที่เจ็ดมินิเกมด้วยกันให้เวลามาหกสิบวิจะไหวไหมเนี่ยไหวไม่ไหวก็จัดมา โอ้โห อันนี้ไม่เหมือนเดิมอันนี้ไม่เหมือนเดิมเยอะขึ้นครับเสียเวลาเพิ่มขึ้นด้วยโอเคได้อยู่มีเจ็ด track ใช่ไหม S S L โอเค ได้อยู่ได้อยู่เลขเลขห้าเลขห้าโอ้โหอันนี้ยากครับทุกคน L L ตัวท้ายไม่มีโอเคเอ้ยมีมีดิ อันนี้อุ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยแป๊บนึงนะเหลืออีกสาม M อุ้ยเหลือสิบกว่าวิ เดี๋ยว S S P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  S นี่นี่โอเคหมดยัง โอ้โห โอ้โห โอเคแต่ได้เงินได้เงินแต่ทำไม่สำเร็จฮะอู้ยากจริงครับทุกคนอันนี้โอเค อ่าได้อยู่ อันสุดท้ายแล้วปะเนี่ยโอเคได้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  เวลาเลยเยอะเลยครับตอนนี้ น่าจะสำเร็จ โอ้ยเงินมหาศาลเงินมหาศาลยี่สิบสามล้านด้วยกันจัดไป insane ก็เหลืออีกสามรอบนะครับเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวทำเลยแล้วกันแต่ก่อนอื่นขอออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งครับมาดูจำนวนเงินกันสักนิดหนึ่งโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเยอะจัดเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรโอ้เพิ่งเห็นฮะกดรับมารับมารับมาโอ้ยเหมือนได้คอมด้วยฮะเมื่อกี้นี้อ่าได้คอมนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อน อุ้ย เดี๋ยวนะพวกนี้ขายแล้วได้เพชรแฮะไม่ใช่ได้เงินนะและโต๊ะพวกนี้ก็ดีกว่าโต๊ะที่ผมมีอยู่แน่นอนครับเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งโต๊ะที่ผมใช้ตัวล่าสุดคือโต๊ะตัวนี้ครับได้เงินอยู่ที่ สี่หมื่น ต่อวินาทีมาดูตัวนี้แล้วอันนี้ สองหมื่นห้าพัน เอ๊ะไม่เยอะแฮะแต่ว่าตัวนี้เยอะกว่าครับตรงนี้ที่หนึ่งนะโอเคเอ๊ะเดี๋ยววางได้อีกเหรอไม่สิต้องไม่ได้ดิเฮ้ย วางได้ไง ผมมีแค่ตัวเดียวนี่ที่ได้มาแล้วก็ตรงนี้ผมจะวางไว้แถวๆตรงนี้โอเคเอ้ยวางได้นะเนี่ยทำไปเล่นแล้วเงินผมลดไหมแป๊บนึงนะ อ๋อเพชรลดลืมสังเกตแสดงว่าผมวางอันแรกไปมันไม่เสียเพชรครับเพราะว่าได้มาฟรีเนาะแล้วผมก็ดันวางซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆเพชรผมก็เลยลดโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหากันใหม่ <laughs> เดี๋ยววางไปก่อนที่เหลือเนี่ยเคโอ้โหตอนนี้เงินผมได้หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นต่อวินาทีแล้วนะครับเรียกได้ว่าเยอะจัดๆอ่ะเดี๋ยวผมจะนั่งแฮกไปเรื่อยๆจนกว่าจะปลดระดับ insane ได้แล้วกัน เรียบร้อยโอ้ยกว่าจะมาได้คือจริงๆก็ทำ easy หรือว่า normal ก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการเร่งเงินเนาะก็เล่นระดับ hard ไปเลยและอันต่อไป insane เก้าแท็กโอ้โห ให้เวลามาเจ็ดสิบห้าวินาทีนะครับแต่ว่าเงินที่เราจะได้เนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าล้านเลยฮะจัดมาอันนี้เหมือนเดิมไม่ได้ยากอะไรมากมายเดี๋ยวดูอันต่อไปกันฮะว่าจะเป็นยังไง เร็วขึ้นยังเห็นได้ชัดฮะแต่ก็รับมือได้ อันนี้โอ้อีกแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบอันนี้เลยมันดูยากนะครับแต่ก็ได้อยู่อันนี้นี่พอได้เลยฮะเทคนิคก็คือดูแถวๆอันสุดท้ายก็คือสองตัวท้ายหรือสามตัวท้ายก็ได้แล้วแต่แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับอันอื่นว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันหรือเปล่า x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  อยู่นี่โอเค มาไปกี่ภารกิจแล้วเนี่ย ที ดี ที ดี ที ดี อันนี้มี ที ดี อันนี้มาโอเค ได้อยู่ได้อยู่ let's go เหลือเยอะไหมเนี่ยอือหือยังมีอีกเหรอเนี่ย โอ้ยเหลือห้าวิ เหลือห้าวิ อือ อือหือ ยากจริงอันนี้ยากจริง โอ้โหรอบนี้มาดีจัดครับทุกคนเหลือเหลือโคตรเยอะเวลาดูสิได้อืม สบายสบาย เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านด้วยกัน เรียบร้อยฮะ ภารกิจผมทำเรียกได้ว่าอันที่ยากที่สุดก็ไม่ขนามือฮะ ดูซิเงินตอนนี้ผมมีอยู่ โอ้โห สองจุดเก้า billion แล้วครับ เรียกได้ว่าเยอะจัดๆ อ่ะเดี๋ยวผมไปลองไปสำรวจเมืองกันสักนิดนึงดีกว่าไหมนี่ฮะ มันมีเมืองด้วยนะ เมื่อกี้นี้ก็ลืมให้ดูเนาะ เมืองนี้ก็เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย อายุ ยี่สิบแปด software engineer มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อปี ผมทำรายได้แป๊บนึงนะ โอเค ต้อง ต้องหาเลขที่เหมือนกัน อันนี้ โอ้ โอ้ ไม่ต้องอยู่หน้าคอมก็ได้ครับ ขโมยดื้อๆตรงนี้เลยก็ได้ฮะ อีกทีดิ แมท แมท อันนี้ โอ้ <laughs> Easy money อ่ะ ในเมืองก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้ามีคนเข้ามาดูกันเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้ให้ดูกันอีกแน่นอน แต่สำหรับคลิปนี้นั้นขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ สวัสดีครับผม